หลุมใหญ่ว่ะตรงนี้เวียงจันทร์
นี่
ผาเบิ่งเวียง อุ้ยอุ้ยมีย่องย่องด้วยมีย่องย่องด้วย
ระวังเด้อ มึงอย่าไปไกล
ขึ้นชมวิวทิวทัศน์ผาเบิ่งเวียง
ห่างห้วยระวัง
ไม่เกินครั้งละ 10 คนนะครับ
ต้นป้อง
ว้าว
เกิน30 คน
10 คนครั้งละ10คน
ครับ เห็นเวียงอยู่อ่ะ
บ่
เห็นอยู่
ภู
เห็นอยู่นะ เห็นอยู่
เห็นอยู่พุ่นนี่
ดู เออเห็นจริงๆด้วย
โต๊ะมาเอาอัน เตาย่าง
เออย่างหมูกระทะ โอ้โห
อะไร
กลัวความสูง
อะไร
เอาเตามานั่งกิน กัน
ก็เย็นดีนะ
สวยล่ะ
บิ๊กมันกินรอดลง
ถนนอยู่แค่ตรงนี้เองเราวิ่งอ้อมมาสักไกลแล้ว
มองไม่เห็น มองไม่เห็น
อยู่เวียง
ฝั่งนู้นนะครับไกลๆลิบๆนี่กล้องมันมองไม่เห็น
อ่านให้ฟังด้วย อ่านให้ฟัง
ฮะ
น้ำซอสไปหน่อย
ตรงนี้เวียงจันทร์ว้าว
นี่ ที่รถแล่นคนนั้นฟังบนติ
มีเกาะกลางด้วย
เนาะก็ฟังเราแล้วครับ
แล้วฟังของคุณเห็นรถแล่น
โอ้ต้นไม้บัง
โอ้บ้านเขาว่า
ฮะ ดูดิ
เสียวตอนลง
นั่งลง
เสียวตอนลง อย่าเสียว
หันหลังลง
เมื่อกี้
ตะกัว
ใส่ตอนนั่งตอนลงใส่จะคานลง
เออนะตอนเย็นภาพมันสวยนะถ้าแต่ตอนเช้าด้วยนะถ้ามีหมอกด้วยนะจะสวยมากเลยนะ นี่ก็มีหมอกนะเนี่ย หมอกจางๆ
ควันไฟ
โอ้ไฟดังไฟพร้อมกันปะนั้น <laughs> พวกนั้นเต็มเลย
เอายามมื้อแลงแล้วดังไฟนึงเขาตัวนั้น
ดังไฟถึงเขา ดีทัศนียภาพสวยงาม
เอาไปเรื่อย บังนะต้นไม้ มันบ่ค่อยสูงปานใด ถ้าสูงสิมองอยู่
หน้าภาคกับใคร วันที่นกเป่ง ก่อน นี่ไม่ต้องไปไกลนะเนี่ยอยู่เฉยก็ได้เห็นขาอ่อน ฮะ เออ <laughs>
จะเห็นขาอ่อนไหมล่ะ
ผาเบิ่งเวียง เดินลัดกิโลหนึ่งเดินลงก็ สบายๆนะ มีแรงล่าง เออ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 
ใส่แล้วป้า ใส่แล้ว ทาง
ไม่ครับ ว้าว
ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้กี่ร้อยปีวะเนี่ย
วันนี้มาเดินออกกำลังกายไม่วิ่ง
เขาอาก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บละ
บ่เคยลง
เรียบร้อยไหว้พระ พระประธานนี่น่าจะเป็นโบสถ์นะ ไม่เหมือนวัดอะ เหมือน เขาเรียกอะไรนะ เหมือนสำนักไอ้ไม่ใช่ ป่าไม้อะ เหมือนที่ทำการป่าไม้ วัดป่าภูช้างเผือก
แล้วคุณจะไปซอดมึงเดียวกันเหรอ มีใส่หมู่บ้านใดนี่
บันยังกับเมื่อกี้พันวายังบุ
ซอดหมู่บ้าน อ๋อคุณ
นี่มันมีทางไปอีกเลยเนาะ
ไปทางนี้บ่
โอ๊ยไปเบิ่งห้องน้ำ
ไปเงี้ยว
เข้าห้องน้ำก่อนนะ เข้าได้ปะเนี่ย
ส่องกันมีน้ำ
ดูก่อนดูก่อน
ถ้าบ่มีก็ข้างป่า ไม่ใส่ในฉากนี้
<laughs> สร้างยังไม่เสร็จจ้ะ ยังไม่เสร็จนะ กำลังสร้างกำลังสร้าง โอ้เสร็จแล้ว มีแล้วมีน้ำอยู่ ใช้ได้เป็นบางห้อง นี่หาหน่อไม้
เฮ็ดน้ำมันส้ม
<laughs> นี่ไง นี่ไง ยาวแล้วอันนี้ แก่แล้ว กำลังสร้างยังไม่เสร็จ เราดูครับทางลงทางลง
บ่ให้เอาต่ำเนาะน่าตำเจียวนี่
โอ้ยลูกพ่อที่ตำเจียวมือเซาอยู่
โอ้ยมันจะเน่าก่อนเหรอ
เราดูทางลงนะครับ
เอ้า
พี่เลยจะต้องดูทางลงด้วยนะครับหลุม
หลวงพ่อก็ให้มา
หลุมหมุมบ่อบ่อครับหลุมบ่อครับ อุ้ย
โอ้ย
1 กิโลนะครับลองใช้
โลกว่า
ตีไป6 โมง
กูจะมาจะเป็นจอดเท่านี้
เห็น
ได้อีหลีเนี่ย
ยังมาไปเฮ็ด
เพราะว่าเห็นเห็ดโอ๊ก
แต่ว่า
เห็ดไข่
ทางนั้นน่ะแปลนหมดแล้วนะ
ลาก
เห็ดไข่
เนี่ยท่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ปลาเห็ด
ธุระกันดาร
ปลาเห็ด
นี่แหละ
มันน่ะมาจอดอยู่นี่แหละ เก็บ ซ่องถัง
พี่บุญ พี่บุญทำอะไรเก็บเห็ดเหรอ
มัน เก็บเห็ด
อืม
มาไม่เสียเที่ยว
เหมือนไอ้นี่ทางขึ้นวัดผาตักเสื้อ สองข้างทางคนก็ไปหาเห็ดเพียบเลย
เพียบเลย ไอ้นี่เขาน่าจะไม่ว่าเราหรอกเก็บ
แต่นี่คนไม่ค่อยขึ้นมา
เอ้
โอ้โอ้
ย
เขาเก็บไปแล้ว
โอ้ยพี่เล็กทางนี้เยอะนี่นะ
แปดแล้วเนี่ย
ใหญ่นะ
ไอ้หลุมไหนวะ งอกแล้วกูต้องอย่างงี้
นั่งได้5 คนเลย
หลุมใหญ่ว่ะ
เบียด
ต้องเอียงอย่างเยอะ
ไม่
อี
เอากดหัวไปไว้กัน
สุดยอด
ผ่านตรงนี้ละ
4x2 ว้าว
อย่าให้เขาได้ตัวได้ว่านิสัยเป็นจังได
ไอ้
ใจอ่ะคนขับมาให้อยู่แล้ว แต่ ถนนจะให้ไหม
ลอตเตอรี่มาตั้งถนนให้จาก12 ล้านสร้างอยู่ล้านหนึ่งก็ได้ครึ่งหนึ่งเอา
เอ้ยเอ้ย
สร้างเองอะได้อยู่ จางคือสิบ่ได้วะ
มาแล้วเอารถปูนมาเทราดเลย
เออ ได้อยู่
เอาละ เอามา
พอได้ใส่จะข่าวอยู่
ชื่อ
ละ
หลวงพ่อก็สิบ่ปลูกใบเม็ดใช่หรือบ่
เอางั้นมาเทขึ้น
รถหลวงพ่อยังนี่เลยเมื่อกี้เห็นรถป่ะ
เดี๋ยวคันเทศด้วยนะก็ยังฮะ มันก็ต้อง4x4แหละมันถึงจะปลอดภัยถ้าฝนตก
แล้วก็เป็น ใช
4x2 ไม่ work อะทางอย่างเงี้ย
่ น่าจะลงนี่
อย่างเงี้ยยังโอเคอยู่ เมื่อกี้ตรงทางจะเข้าวัดมันเป็นดินทราย
ใช่
ฝนตกหนักเลย
ต้องหาอะไรใส่อ่ะ
น้ำเสาะ
อันนี้เป็นลูกรังก็ยังแข็งอยู่ ผสมหินเยอะ
เมื่อกี้มอไซค์ยังลำบากเลยอ่ะ อืม
นี่ดู
น้ำ
อีโดโครเกรกอีโด
ซอซอ
ในพ่อ
โครเกรก
ซอ
ขับมานี่ไปเด้อ
อีโดโครเกรก
เขียนหนึ่งอืออืออือ
มาไปเด้อ
อือ อืออืออือนี่ตัวรถ
อืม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 
อย่าง
กลางคืนเนี่ย อันตราย นี่เวิ้งตรงนั้นเมื่อกี้นี่
จับไปล็อกไว้
โอเค
โอ้พอดีแล้วกลับไปนี่ซื้อยา มานั่งก่อน ยาเราคิดอะไรอย่างมัน
ใครอะใคร
ปวดหัว
เดี๋ยวบอกให้สวนมา น่ะ
ปล่อยอีกว่า
อืม
น่ะ
ไม่ได้สวน
นั่งดีๆไว้จ้ะ
แนะนำซื้อ
ดีมากเลย
แต่ก็วิวโอเคนะ แต่ทางอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ทางไม่ได้
คงน่าจะโดนฝนตกหนักอยู่อะ
โอ้พัฒนาอีก
นี่ไงนี่เราก็ชิมาเฮ็ดจังซี่ละเทปูนนี่สิละ
ช่วงนี้น้ำ
แรด
เร็ดหน่อยนึง
นี่ก็เรียกแรด
โอ
มันส่งขึ้นอ้ยู่วะ
เอากันถึง12 ล้าน2 ล้านก็สิเฮ็ดก็สิได้หลายอยู่เด้
ได้อยู่
ล้าน 2 ล้าน
ได้อยู่ ทึกยี่นี่ก็พอได้เห็ดอยู่วะ
เนาะ
โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้อันนี้แลน นะ ไม่ใช่เฮียนะครับ
จับบ่
อย่าเกาะล้อไว้นะ
จับบ่
ฮะ
จับบ่
เออไม่ได้เห็นนานแล้วนะ
ไปละ
เขาไปมาแล้ว
ไปละ
แลนป่านะครับแลนป่า
ไม่เคยเห็นเลย
เห็นเปล่าไม่รู้
เอาไปหมก
วด
คั่วแล้วครับผม
อ่านกินเลย
แต่บ่กินแล้วเอาซื้อๆเขาว่าหมกแหลนแซ่บ
<laughs> เห็นยังจะกิน
โอ้โห
ใคร
มองไม่เห็นนะ
ไข่
หมกไข่
พี่เลี้ยง
แลน
ไข่แลนนะแซ่บ
แลน เออหมกแมนอยู่ไข่แลนแต่ว่าโตบ่นะ
แต่โต
แก่งขัววะ
นะไปก็บ่เคย
หัวออมแล้ว
เออแหละอุ้ยอุ้ยอุ้ยร่วงไปแล้ว
หมกแลน หมกเงิน
อะไรอ่ะ
นี่ฮะ
อ๋อ
สายสิญจน์หลวงพ่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปเก็บ
จับดีๆเด้พี่
พ่อรู้
กรีดอย่างมันตัวนี้
เอ้ยปลอดภัยแล้ว
น้อยๆหนึ่งกรีด
เอ้ย ขึ้นทางคอนกรีตแล้วครับผม คอนกรีตเล็กน้อยถึงปานกลาง สุดคอนกรีตอีกแล้ว
1 กิโลนะครับ1 กิโล
เออโลกว่า
น้อย
ย่า แล้วก็ถามว่ารถไปโดนอะไรขูดมา
ไม่อันนี้ไม่ใช่แน่นอน
จอดหลายที่อ่ะ
ไม่รู้ ใครขูด
ย่าตรงนี้โอเคแล้วเนี่ย
เขาคอนกรีตแล้ว
ทางเข้าวัดน่าจะเป็นลักษณะนี้นะ
สักวันมันก็
น่าจะเป็น
อันนี้เป็นของอบตเขาทำมั้ง
คงต้องเป็นแหละมั้ง
อันนี้งบของงบ
เอาไปทางไหนเนี่ย สองทาง
ขวมือนะ
ขวา
ทางนี้ไปทางนี้ไปไหนอะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
จะมาทางนี้นะ
อันนี้ทางเก่านะ
ทางเก่าไง
ทางเข้า ดิ
ทางนู้นก็ได้
ทางนู้นออกข้างวัดไง
ทางซ้ายก็ได้
อันนี้มันฮอดถนนใหญ่แล้ว โอ้เต็งน้ำใหญ่อยู่นะ
ขาลงเร็วกว่าไหม
เออเงียอยู่แล้วล่ะ ปล่อยไหลอย่างเดียว
<laughs> แต่เวลาเห็นหลุมใหญ่ๆแล้วป้าด ไหวนะ
มาหมู่บ้าน
โอเค
ถึงแล้ว
ถึงถนนใหญ่
ถนน
เมื่อกี้
อย่าง
ใหญ่
ถ้าเราออกมาเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะนู่นเหรอ
ปลอดภัย วัดป่าภูช้างเผือกน่าจะอยู่นู้น น่าจะซอยนี้นะ
เออ
ถ้าวิ่งไป
เมื่อกี้เนี้ย
หลังวัด
มันจะมี
นี่เหรอ
น่าจะออกซอยนี้แหละ
ซอยนี้ ซอยนี้ก็ได้นะ
อืมใช่เมื่อกี้เนี้ยที่ออกซอยนี้
น่าจะซอยนี้แหละ วิ่งกูดมันได้ออกซอยนี้
อืม
โอเคนะครับปลอดภัยครับผม
<laughs> ใช้เวลาเอ้ย
เล่น เล่นเอาใจแป้วเหมือนกันครับผม
ประมาณ6 นาที
โอเค
ปิดอันนี้
ได้